เออเห็นเจนนี่อะครับตอนนี้เขามีภาพหลุดกับพี่เอ๋ชนสวัสดิ์อะครับแล้วก็คุณพ่อพี่เอ๋ด้วยตรงนี้เราทราบข่าวบ้างไหมครับ
ไม่ทราบค่ะ
ได้คุยอะไรกับเจนนี่เขาไหมคะ
ไม่ได้คุยเลย <laughs> ไม่ได้คุยเลยจริงๆค่ะ
ส่วนตัวพี่เจนเห็นภาพหรือยังคะ
ยังไม่เห็น
เนี่ยมันเป็นภาพเนี้ยครับผมเอาเมื่อกี้ มีให้ดูมี
มีภาพมีภาพมายืนยันกลัวดิฉันไม่เชื่อนะคะ
มีให้ดู เป็นภาพเนี้ยครับเขาเหมือนกับบอกว่าเป็นเป็นภาพที่หมาเก๊า
อ๋อ
อ่าครับผมเราแบบส่วนตัวเราทราบไหมครับว่าความสนิทของเขาเป็นยังไงบ้างในฐานะเพื่อน
อ๋อ ไม่รู้อะค่ะ ไม่ทราบเลยค่ะ ไม่ทราบก็คงอาจจะแบบให้เจนนี่เขาพูดเองดีกว่านะคะคือ
เขาเคยมาปรึกษาเราเรื่องนี้บ้างไหมเอ่ย
ไม่เคยค่ะ อืม
จริงๆเรื่องความรักอะไรเราพอจะรู้ไหมคะว่าตอนนี้คุยกับใครอยู่หรือยังไง
อ่า
ก็เจนไม่รู้เลย <laughs> เจนไม่รู้เลยจริงๆอะค่ะ แล้วก็ไม่ได้อยากจะไม่คือไม่ได้อยากจะเป็นเป็นคนคนที่พูดอะไรมากมาย อยากให้เจ้าตัวเขาแบบพูดเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้อยากจะไปยุ่งอะไรกับเขาอะค่ะ
อ่า
เดี๋ยวสื่อสารกันหลายทางเดี๋ยวผิดพลาดค่ะ เอาเอาเป็นว่าฟังจากเจ้าตัวเองดีกว่า
ส่วนตัวเจนรู้จักกับพี่เอ๋บ้างไหมครับ
ไม่รู้จักค่ะ
ตั้งแต่มีปีข่าวอย่างเงี้ยเจนนี่เขาแบบได้ติดต่อมาปรึกษาเราบ้างไหมมาแบบ
เออไม่ไม่ไม่เลยค่ะ
เป็นห่วงเพื่อนไหมคะเพราะว่าภาพค่อนข้างลบเพราะว่าพี่เอกเขาก็มีภรรยาแล้วอะไรเงี้ยเป็นห่วงแบบว่าภาพคนเพื่อนจะแบบ
เออ ใช่ เออ
คือเอ่อไอ้เป็นห่วงอะก็เป็นห่วงเรื่องทั่วไปอยู่แล้วค่ะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม คือก็เป็นเพื่อนกันก็ต้องเป็นห่วงเป็นธรรมดาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าเจนนี่เขาโตพอที่เขาจะตัดสินใจว่าเขาจะทำอะไรอะไรอะไรควรไม่ควรเขาเขาทราบดีอยู่แล้วอะค่ะ
ช่วงที่ผ่านมามีได้เจอพี่เจนนี่บ้างไหมคะพี่เจน
ก็เจอค่ะก็เจอปกติอะค่ะ แต่ก็ช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอมากเพราะเขาถ่ายละครเยอะถ่ายละครหลายเรื่องเขาก็ยุ่งค่ะ
เราลำบากใจไหมเขาแบบว่าเออเนี่ยต้องตอบเรื่องเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
ก็ลำบากใจคือเพราะอย่างที่บอกว่าไม่อยากยุ่งอะค่ะ คือไม่อยากเป็นแบบบุคคลที่สามที่แบบเข้ามาเกี่ยวข้องอะไรเงี้ยเดี๋ยวการสื่อสารมันจะผิดพลาดมากคนก็มากความอะไรเงี้ยเอาไปเอาเป็นว่าไปฟังจากเจ้าตัวดีกว่า
เออ
อืม
โอเคนะคะขอบคุณ
ดีไหม